สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะมาแชร์สูตรง่ายๆนะคะ ที่เราไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาทค่ะ เผื่อบ้านใครมีนะคะ ก็สามารถที่จะนำมาใช้แบบนี้กันได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ช่วยในเรื่องการเร่งรากค่ะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันเชื้อราแมลงนะคะ แล้วก็ยังพวกหอยต่างๆ ที่อาจจะมากัดกินต้นไม้ของเราด้วยนะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยเป็นกล้วยไม้ค่ะ จะเห็นว่ากล้วยไม้หลังจากที่เราฉีดไปประมาณแค่สามครั้งเองนะคะ ดู ยอดใหม่เข้ามาเนี่ยแบบว่าสวยงามเลย แล้วก็จะสังเกตว่ารากนะคะ แตกออกมาเนี่ยเห็นไหม รากเนี่ยยาวออกมาเยอะเลยค่ะ นี่เป็นรากใหม่ๆสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ออกมาเยอะเลย เดี๋ยวมาดูสูตรง่ายๆที่ดาวจะมาบอกกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ดาวก็ ที่จะใช้วันนี้นะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือว่านหางจระเข้นะคะ ไปตัดไปดึงมาเลยค่ะ ที่บ้านเราก็มีประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ใส่ลงไปนะคะ หมักลงไปในน้ำค่ะ น้ำอยู่ที่ประมาณหนึ่งแก้วนะคะ ว่านหางจระเข้ก็ตามที่เห็นนี่เลยค่ะ ในว่านหางจระเข้นะคะ จะช่วยในเรื่องการเร่งรากด้วยค่ะ และก็ยังช่วยป้องกันพวกแมลงต่างๆได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าใน ว่านหางจระเข้จะมียางที่มีรสขมๆค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ตัวช่วยที่สองที่เราจะใส่ลงไปนะคะ ก็คือนี่ที่เห็นอยู่นี่คือกระเทียมค่ะ เราใช้เป็นกระเทียมนะคะ ในกระเทียมนะคะจะมีสารที่ป้องกันพวกเชื้อราได้ดี แล้วก็ยังช่วยป้องกันพวกหอยทากแมลงต่างๆได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่ใส่ลงไปนะ แบบนี้สามหัว แล้วเราก็จะทุบๆนะคะ โดยการใช้แมสนี่แหละช่วยในการทุบ ทุบให้แตกๆเลยนะคะ นี่แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปในแก้วค่ะ นี่ใส่ทั้งเปลือกไปเลยแบบนี้นะคะ หมักทิ้งไว้แบบนี้นะคะหนึ่งคืนค่ะ หลังจากที่เราแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะทำการกรองนะคะ เอาแต่น้ำค่ะ บีบๆให้น้ำเนี่ยออกมาให้หมดจะได้เป็นน้ำเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ จะมีกลิ่นกระเทียมแล้วก็มีความหนืดนะคะของว่านหางจระเข้ด้วยค่ะ ส่วนกากที่เหลือนะคะ เราก็จะเอาไปใส่เป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ต่อไปค่ะ ส่วนผสมนะคะที่เราได้ตัวนี้เนี่ย เราก็จะใส่ในฟอกกี้นะคะ เพื่อที่เราจะนำไปฉีดพ่นต้นไม้ของเรากันค่ะ เราเติมน้ำผสมลงไปอีกครึ่งส่วนค่ะ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็เอาไปฉีดพ่นต้นไม้ของเรากันได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ นอกจากจะช่วยเร่งรากแล้วเนี่ยก็ยังช่วยป้องกันพวกเชื้อราต่างๆ แล้วก็พวกแมลงต่างๆที่จะมากัดกินต้นไม้หรือกล้วยไม้ของเราด้วยนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ กล้วยไม้ที่แบบว่า แห้งเหี่ยวเกือบตายแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฉีดพ่นไปเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ รากนี่ออกมาเห็นไหมนี่เล็กๆนะคะ ท่านผู้ชมเห็นรากเขาแบบนี้อย่าเอามือไปรูปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหยุดชะงักการเจริญเติบโตได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอามือไปรูปนะคะ อย่างพลูด่างนะคะ ใบค่อยจะเป็นเชื้อราค่ะ แล้วก็เป็นไม้ที่เป็นรากอากาศด้วยนะคะ และสูตรนี้นะคะยังเป็นสูตรที่ช่วยป้องกันพวกหอยทากตัวเล็กๆได้ดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ฉีดที่ดินไปเลยนะคะ บางทีพวกหอยหอยเจดีย์ค่ะ เจอกระเทียมกลิ่นกระเทียมเข้าไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตายเรียบเลยนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ เป็นเงินไหลมาด่างขาวค่ะ ที่เกาะกับต้นเสานะคะ ฉีดไปเลยค่ะ ช่วยทำให้รากเขาออกเร็วนะคะ แล้วก็ยังป้องกันพวกเชื้อราต่างๆได้ดีมากๆเลยนะคะ และสูตรนี้นะคะ เราก็ใช้อยู่ที่อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ เป็นสูตรง่ายๆที่ประโยชน์เนี่ยครอบคลุมมากๆเลยค่ะ ทั้งป้องกันนะคะ แมลงหอยต่างๆ และยังช่วยทำให้ต้นไม้ของเรางามมากๆ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อปุ๋ยแพงๆเอามาใช้กันด้วยนะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ